สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการแก้ไขราคา ของเครื่องชั่งนะครับ ผ่านหน้าเครื่องนะครับของ sm5500ev นะครับ สมมุติว่าเรากด1 POU นะฮะ เห็นไหมครับโครงไก่นะครับ ราคา100 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ทีนี้เราต้องการแก้ไขนะครับผมกดเคลียร์ไปก่อนนะเราต้องการแก้ไขราคานะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้ตั้งอยู่ตลาดหรือว่าตั้งอยู่ข้างนอกแล้วเราไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ กดแก้ไขได้เลยนะครับ M0 นะครับ แก้ไขผ่านหน้าเครื่องนะกด programming นะครับ กด POU ครับ ตัวนี้แก้ง่ายครับ เห็นไหมครับ รายการที่1นะครับ โครงไก่นะครับ ให้เราคลิกได้เลยนะครับแล้วเราเลือกรายการไหนก็ได้ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ กดขึ้นมาครับเห็นไหมครับขึ้นมาหน้านี้ฮะ ให้ดูตรงคำว่า price นี่ครับ U price นะครับ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ กดคลิกคำว่า price นะครับนี่ แล้วเรามากดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตัวเลขนะครับ200นะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์อีก2ตัวนะครับ มีจุดทศนิยม สังเกตตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ กด200แล้วก็จุดทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ เห็นไหมฮะ น่องเห็นไหม รายการที่1โครงไก่ราคา200 บาท กดเมนูครับ กดเมนูออกมากด register ครับ เราลองกดที่หน้าเครื่องดูนะครับ กด1 POU ครับ เห็นไหมฮะ ราคาเปลี่ยนแล้วครับ ง่ายมากครับตัวนี้ ขอบคุณครับ